สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีวันเสาร์ที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างไอคอนสยามครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามายังห้างไอคอนสยาม วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ ในวันแม่แห่งชาตินะครับ วันหยุดของคนไทยทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศความคึกคักครับ ซึ่งเนี่ยครับจะเป็นตรงนี้ก็คือศูนย์อาหารนะครับ อ่าชั้น จี นะครับของห้างไอคอนสยามครับ จะบอกว่าอ่าไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะครับที่บรรยากาศเป็นแบบนี้คือทุกวันนะครับ ทุกวันเลยครับ บรรยากาศของห้างที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวไม่ว่าคนไทยต่างชาติครับ แล้วนี่ครับทุกคนวันนี้นะครับเขาก็จะจัดทีมนะครับ ประมาณว่าอ่าเทศกาลงานวัดนี่เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับวันที่หนึ่งถึง สิบหก สิงหาคมครับ ซึ่งแต่ละเดือนหรือว่าแต่ละอ่า week นะครับเขาจะมีอีเวนท์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ซ้ำกันนะครับ การอ่ามีอีเวนต์มีทีมงานการการจัดงานที่แตกต่างกันนะครับทำให้ที่นี่ครับดูน่าสนใจมากครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะผมว่าที่ห้างอ่าสยามพารากอนนี่ดูคึกคักแล้วครับที่นี่ครับคึกคักมากกว่าเป็นอีกอีกเท่าตัวเลยครับนี่ฮะคือจริงๆรูปแบบสไตล์นะครับของของการจัดงานที่นี่นะครับ การการตกแต่งของศูนย์อาหารครับ ค่อนข้างที่จะดูน่าสนใจครับ ผมสอบถามนะครับอ่าลูกทัวร์ผมหมายถึงว่าลูกค้าที่ผมเคยดูแลนะครับ พามาทั้งในห้างในส่วนของสยามพารากอน แล้วก็ไอคอนสยามส่วนมากนะครับ ลูกค้าเขาจะชอบสไตล์แล้วก็อาหารที่นี่มากกว่าที่สยามพารากอนครับ ถึงสยามพารากอนนะครับจะมีอ่าอาหารที่ค่อนข้างจะดังเป็นมิชลินสตาร์แนะนำครับ แต่ที่นี่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ครับเห็นไหมฮะอย่างเนี้ยอ่าทีมการจัดก็คืองานวัดนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีนี่ครับทั้งคนไทยต่างชาตินะครับนี่ครับเห็นไหมครับมันแม่แห่งชาตินี่ก็จะมีนี่ครับ อันนี้ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือเปล่าครับนี่ครับแต่งทีมชุดไทยมาเที่ยวด้านหลังนี่ครับ ก็เป็นการโปรโมทนะครับผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายของบ้านเราเป็นในตัวเลยครับนี่ฮะจะบอกอ่าท่านผู้ชมว่าถ้าใครจะมาที่นี่นะครับ นอกจากจะได้ชิมอาหารที่อร่อยๆแล้วครับ ก็ยังมีอ่าสินค้าเป็นโอท็อปนะครับ ที่นำผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อมากมายนะครับ ของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือออกตกกลางใต้มาให้คนที่นี่ได้เลือกซื้อเลือกหากันครับนี่ฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรวมกันนะครับนี่ฮะจะบอกว่าราคาไม่ไม่ได้ถูกนะครับ แต่ว่าคือทุกคนก็ต่างที่จะพอใจที่จะซื้อฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ทีมก็คือนี่ครับทีมงานวัดนี่ครับ ถ้าใครจะมาดูบรรยากาศแบบนี้ครับ ก็สามารถมาดูได้จนถึงประมาณวันที่ สิบหก นี้นะครับนี่ครับคือจริงๆอาหารพวกนี้นะครับเขาก็จะอ่าได้รับการอ่าสัมปทานหรือว่าจับจองมานะครับ แล้วก็คนที่มาออกบูธนี่ก็จะนำอาหารที่อ่าตัวเองนี่ครับมาเตรียมขายนี่ครับนี่ครับเห็นไหมฮะ โอ้โห กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับปูทะเลไข่นึ่งนี่ฮะเห็นไหมครับ จะบอกว่าถ้าใครจะมาใช้บริการที่ศูนย์อาหารที่ห้างไอคอนสยามครับอย่างน้อยนะครับทุกคนต้องมีประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นครับเพราะว่าอาหารทุกอย่างเมนูนี้ครับอย่างพวกกุ้งนี่ครับจานหนึ่งก็สองร้อยบาทนะครับเห็นไหมครับ กุ้งทอดน้ำปลากุ้ง ชุบแป้งทอดนี่เห็นไหมดูครับดูน่ากินมากครับราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท แล้วก็ที่สะดวกสบายสำหรับผู้มาใช้บริการก็คือที่นี่นะครับคือไม่ต้องซื้อคูปองครับทุกร้านสามารถ จ่ายเงินสดหรือว่าจ่าย credit card ได้เลยครับเห็นไหมฮะ ผมผมว่านะครับคือปัญหาคือจำนวนร้านค้าเยอะมากแต่ว่าจำนวนโต๊ะที่นั่งไม่เพียงพอฮะนี่ครับ เยอะไหมครับทุกคนเยอะมากเลยแล้วเป็นอย่างนี้ทุกวันด้วยนะครับ ไม่ใช่จะว่าวันวันนี้วันเดียวนะครับคือผมมาที่นี่ติดต่อกัน สามสี่ วันบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะนี่ครับ อืมนี่ครับ ขนม ก็เป็นอะไรที่ขายดีครับเห็นไหมฮะ จะให้ดูราคาผัดไทยนะครับที่นี่เท่าไหร่ ผัดไทยเริ่มต้นที่แปดสิบบาทแล้วก็ร้อยบาทครับนี่ครับแล้วก็ถ้าเป็นผัดไทยทะเลก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกคนนี้ครับ ราคาก็พอๆกับที่ห้างสยามพารากอนเลยครับแล้วก็ขายดีด้วยครับเห็นไหมฮะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับนี่ก็ราคาเห็นไหมครับชุดเล็กก็เก้าสิบบาทชุดใหญ่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าสำหรับเราก็ถือว่า แพงครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็ปริมาณแล้วครับก็ดูน่ากินเห็นไหมครับทุกคนเนี่ย อืม อืมเห็นไหมทุกคนให้ดูบรรยากาศนี่ครับคึกคักไหมฮะ เยอะมาก แล้วก็ระหว่างที่นั่งทานอาหารนะครับทุกคนก็จะมีนี่ครับดนตรีสดให้เล่นด้วยครับให้ฟังด้วยครับเห็นไหมฮะ ให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคนนี่ครับโต๊ะเต็มหมดเลยครับ วันนี้วันหยุดนะครับวันหยุดของคนไทยด้วยครับก็เป็นวันแม่แห่งชาติก็ เราก็จะเห็นครอบครัวนะครับพา อ่าที่บ้านนะครับเป็นพ่อแม่นะครับพามาเที่ยวมาดูบรรยากาศในห้างนี้ครับก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งของบ้านเราครับนี่ฮะ ตรงโซนนี้นะทุกคนเขาจะตัดทีมคล้ายๆเป็นตลาดน้ำอันนี้คือเป็นเรือกอแรกนะครับเป็นเรือทางใต้นี่ครับนี่ครับเขาจะโชว์ของดีทุกๆภาคของบ้านเราเลยครับเห็นไหมฮะแล้วก็ขยับมาตรงนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำนี่ครับทุกคน บรรยากาศนะครับทุกคนนี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับเป็นการแสดงดนตรีแล้วก็เผยแพร่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะครับเห็นไหมครับดนตรีก็จะมีระนาดด้วยครับเห็นไหม ทุกคนอันนี้คือรอโต๊ะนะครับโต๊ะไม่มีนั่งว่างเห็นไหมครับ คือจำนวนคนมาที่นี่ มันเยอะกว่าจำนวนโต๊ะทำให้นี่ครับต้องรอคิวกันยาวเลยฮะ คือถ้ามามาช่วงนี้ก็จะได้บรรยากาศเนี่ยเห็นไหมครับเป็น ทีมงานวัดนี่ครับเห็นไหมครับการตกแต่งที่นี่ก็จะเป็นทีมงานวัด ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นเดือนหน้านี้ก็จะมีอีเวนต์หรือว่าเป็นทีมจัดอะไรครับแต่ว่าทุกๆที่ทุกๆเดือนเขาจะก็นี่ครับเขาจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแนวกันไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่มีฟังดนตรีสดนี่ครับตั้งแต่เวลาวันนี้วันพิเศษนะครับทุกคนสิบสองสิงหาก็จะเป็น ลำเทิดพระเกียรติด้วยนะครับวันแม่นะครับเวลาประมาณสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับถ้าใครมีเวลาก็สามารถมาได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับคือมาเที่ยวห้างแล้วก็ได้ดูบรรยากาศของไทยๆนะครับแล้วก็ได้ดูโชว์รำไทยวิถีไทยแบบเดิมๆบ้านเรานี่ฮะ กินข้าวเสร็จนะครับอิ่มท้องแล้วก็เดินย่อยด้วยกันมาซื้อของช้อปปิ้งเห็นไหมครับพวกเครื่องเงินต่างๆพวกนี้ครับเห็นไหมครับบ้านเราก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะ มีชื่อเสียงครับนี่เห็นไหมครับ อย่างครอบครัวนี้ฝรั่งชุดนี้ก็โอ้โหนี่ครับกำลังเลือกซื้อกันใหญ่เลย เห็นไหมครับทีมฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นสไตล์แบบล้านนาเห็นไหมครับการตกแต่งนี่เห็นไหมครับมีโคมนี่ครับแล้วก็จะมีร่มนี่ครับสไตล์ล้านนานี่ครับเห็นไหมฮะ มันทำให้ที่นี่ดูน่าสนใจครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปไกลถึงทางเหนือทางเชียงใหม่เลยครับที่นี่นะครับก็มีสินค้าที่นำมาออกร้านจัดแสดงก็ไม่ต่างจากทางเหนือเลยครับนี่ฮะราคาอาจจะสูงกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับช่วยสนับสนุนคนไทยด้วยกันครับ ก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่าการเช่าที่ตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะสูงครับทำให้ราคาทุกอย่างที่นี่ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ก็ ค่อนข้างจะแพงอีกระดับหนึ่งครับนะก็ต้องทำใจครับอย่าดราม่านะครับว่าทำไมที่นี่ขายของแพงครับ นี่ครับ ไม่มีโต๊ะนั่งก็ต้องยืนกินอย่างนี้แหละครับทุกคนเห็นไหมฮะ กินไปด้วยซื้อของช้อปปิ้งไปด้วยโอ้โหทุกคนชิลมากเลยนี่ฮะ โอเคแต่คุณให้ดูนะครับปลาหมึกย่างไม้ละสามร้อยบาทท่านผู้ชมเคยเห็นไหมฮะ แต่เป็นปลาหมึกย่างไซส์ยักษ์มากครับให้ดูฮะ อืม ดูแล้วน่ากินมากครับทุกคนนี่เห็นไหมครับ แล้วขายดีมากนะครับขายดีมากเลยเนี่ย น้องๆเขาทำงานไปด้วยขายไปด้วยเลย ทำใหม่ๆนะครับทุกคนไม่ได้ทำข้ามวัน นี่ฮะ ก็เขาจะแจก จานกระดาษเนี่ยครับให้กับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่าเขาจะเอาอะไรบ้างครับนี่ฮะ ทุกเมนูมีราคาบอกนะครับทุกคนก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะชาร์จแพงครับ ก็ราคามันก็แพงอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาก็ขายตามราคาที่เขาแจ้งกำหนดไว้ครับถ้า คนไหนพอใจกับสินค้าพอใจกับราคาที่จ่ายได้โอเคครับก็เขาก็เลือกได้นี่ครับอย่างพวกไก่นะครับไก่หมูนี่ครับกุ้งอย่างนี้ครับก็ราคาหนึ่งก็หกสิบบาทเองครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกกินแบบไหนครับ ถ้าเป็นปลาหมึกอย่างเดียวก็ ค่อนข้างจะแพงครับถ้าเกิดเป็นพวก ไก่ ปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ครับไก่หมูนี่ก็ราคาแค่เริ่มต้นที่หกร้อยหกสิบบาทครับทุกคนนี่ฮะ โอ้ให้ดูครับ เหมือนไม่ใช่ในห้างนะครับทุกคนเนาะเหมือนบรรยากาศในงานวัดจริงๆเลยครับนี่ฮะ บรรยากาศผู้คนดูคึกคักมากเลยครับนี่ฮะ คือถ้าใครจะมาที่นี่อย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับก็คือให้ระมัดระวังสิ่งของมีค่านะครับเพราะว่า คนเยอะจริงๆครับนี่ครับเราไม่รู้เดินเบียดใครบ้างครับบางทีพวกกระเป๋าสตางค์มือโทรศัพท์มือถือนี่ครับก็อาจจะมีการสูญหายบ้างก็ถ้าเกิดมานะครับก็ระมัดระวังสิ่งของมีค่าด้วยครับ ถ้ามากับเด็กเล็กก็ควรจะดูแลเด็กด้วยครับเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านแล้วก็สินค้าหลากหลายมากครับกลัวว่าเดี๋ยวไปเดินชนพวกน้ำร้อนหรือว่าของที่มันตกแตกง่ายครับ อืมทุกคนเห็นไหมครับ ผมไม่แปลกใจเลยทำไมทำไม ไอคอนสยามถึงได้ดูคึกคัก มากกว่าที่ห้างสยามพารากอนครับก็คือสไตล์การจัดงานทีมการจัดงานนะครับมันดูน่าสนใจมากครับทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหทุเรียนถ้าใครยังอยากกินก็มาที่นี่ได้นะครับ จะให้ดูราคานะครับทุกคน แพ็คหนึ่งสามร้อยกว่าบาทขึ้นครับนี่ฮะ อย่างที่ผมเรียนบอกเรียนบอกไปนะครับว่า อ่าถ้ามากินของที่นี่ต้องมีเงินอย่างน้อยห้าร้อยขึ้นไปครับ อันนี้เป็นทุเรียนศรีสะเกษหมดเลยใช่ไหมครับ อืมผมเคยลองทุเรียนศรีสะเกษมันจะ เนื้อมันจะแห้งกว่าใช่ไหมครับ แล้วรสชาติล่ะครับหวานกว่าหรือว่า แต่มันจะแห้งเนาะมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยเลอะเหมือนพวกทุเรียนระยองอะไรเงี้ย อันนี้ ส้มโอทับทิมสยามครับทุกคนนี่ lobster ครับโอ้โห ยังสดอยู่เลยครับทุกคนนี่ครับ อันนี้ หนึ่งพัน บาทต่อตัวหรือ หนึ่งกิโลครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ต่อหนึ่งตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ ต่อหนึ่งตัว อันนี้มีคนเลือกไปแล้วเห็นไหม
ทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้โห
อย่างนี้เลยค่ะ แบบ
อ๋อ ทำไปด้วย อ๋อ โอเค ทุกคน ก็คือราคานี้รวมกับ
ฟรีชีสค่ะ ฟรีชีส ฟรีชีส
รวม รวมที่จะทำไปด้วยครับ free cooking ครับทุกคนนี่ฮะ
อยู่โอเควันนั้นต้นบาทโอเคเอาไปโอเค
นี่ครับ คนจีนนิยมมากนะครับทุกคนเห็นไหม อย่างที่บอกครับ คนจีนก็คือเขามีกำลังซื้อมากเนี่ย
มานะคะ มานะคะ บางเฉดซีฟู้ดค่ะ
เอ่อ โปรโมทร้านได้นะครับ
ค่ะ ร้านบางเฉดซีฟู้ดนะคะไอคอนนะคะ
บางเฉดซีฟู้ด ไอคอนสยาม อันนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆไหมหรือว่าอยู่นี่ตลอดเลยครับ
ค่ะ อ่าวนเขาจะวนค่ะ แต่รอบหน้าสิบห้าวันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เดิมตรงนี้ค่ะ
โอเค หลังจาก สิบหก ผ่านไปเป็นทีมงานอะไรครับ อันนี้เป็นงานวัด
อันนี้ค่ะ
แล้วต่อไปเป็นงานอะไรครับ
ต่อไปเป็นงานอะไรลืมนะคะ ขอโทษนะคะ
แต่ว่าทางห้างก็จะมีอีเวนต์ตลอดอ๋อโอเค
มีเรื่อยๆทุกวันค่ะ แค่ว่าสับสลับสลับ
ร้าน ร้านก็จะ rotate หมุนไปเรื่อยๆ ไม่ได้อยู่ที่เดิมครับ แต่ว่าขายที่นี่ตลอด
ใช่ค่ะ
มาทานได้นะครับทุกคนนี่ครับ ร้านละ
บางเฉดซีฟู้ดค่ะ
บาง บางเฉซีฟู้ดอ๋อ
บางเฉดบางเฉดนี่พี่ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลยค่ะ
อ๋อบางเฉดซีฟู้ดนี่ครับทุกคนนี่ครับโปรโมทร้านให้เลยนะครับนี่ฮะทุกคนนี่ฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ lobster ตัวละ สองพันห้าร้อย ขอจับเป็นบุญหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
<laughs> ทุกคนขอจับก็พอแล้วครับ ไม่กล้ากิน โอ้ทุกคนไข่ด้วยให้ดู อือหือ สองพันห้าร้อย รวมกับทำด้วย
ทำเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ
ทำเรียบร้อยดีครับ ทุกคนก็มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับผมครับ ร้านบางเฉดซีฟู้ดนะครับ ทุกคนนะครับ ก็อยู่ที่ไอคอนสยามตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะมีการหมุนเวียนสลับจุดกันเป็นเรื่อยนะครับ แล้วแต่ว่าหลังจากหมดทีมงานวัดแล้ว เขาจะไปจัดอะไรที่ไหน จัดเป็นงานทีมอะไรก็ต้องรอติดตามกันตลอดนะครับ ทุกคน แล้วก็โซนนี้นี่ครับครับ ช่วงนี้บ้านเราก็ยังมีผลไม้นะครับ ให้ได้ชิมและให้ได้จำหน่ายกันนะครับ มังคุดเงาะนี่ครับ เห็นไหมทุกคนนี่ครับ ผมว่าส่วนมากของที่ขึ้นห้างนะครับ ก็จะเป็นเกรดที่ค่อนข้างที่จะโอเค คือผลไม้ที่สวยคุณภาพสวยนี่เห็นไหมลำไย มังคุดเงาะนี่ครับ โหดูน่ากินมากเลยครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็จะพินจริงเห็นไหมครับ เป็นทีมนี่ครับ การจัดตลาดน้ำนี่เห็นไหมครับ ทุกคนนี่ครับ ของหวานขนมให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ ทุกคนนี่ดู ถ้าแอดมินพูดเสียงดังไปก็ต้องขอเอ่อโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมากครับ บางทีต้องพูดกลบเสียงเพลงเพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีอาจจะเสียงดังแล้วก็พูดอ่าคล้ายๆเสียงมันอ่าดังเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยครับนี่ครับ อืมโหทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วใครอยากซื้อทองนะครับนี่ฮะก็ไม่ต้องไปไกลถึงเยาวราชเลยครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับมีทองขายทองคำขายทุกอย่างเลยครับทุกคนนี่ฮะ <chuckles> <chuckles> คือมีทุกอย่างจริงครับ คุณอยากซื้ออะไรที่นี่ครับ เครื่องเงินผ้าไหมทองคำ ทุเรียน มะม่วง lobster ตัวละพันสองพันก็มีขาย นี่ครับทุกคนตรงโซนนี้ก็จะเป็นทีมของตลาดน้ำนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะไอ้ที่เห็นนี่ตามอ่าในกล้องนี่คือเป็นผลไม้ปลอมนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้ของจริง แต่ว่าก็อยากเราก็อยากโชว์อยากเสนอสิ่งที่อ่าบ้านเรามีนะครับทุกคนเห็นไหมครับ เขามากินข้าวที่นี่ แล้วเขาอยากไปดูของจริงนี่ครับ ก็เหมือนคล้ายๆการโปรโมทในในไปในตัวครับว่าบ้านเรานอกจากกรุงเทพมหานครแล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนี่ครับร้านนี้ก็จะเป็นพวกผ้าปาเต๊ะแล้วก็เป็นพวกผ้าไหมนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับน้องเขาแต่งชุดออกธีมแบบอ่าชุดไทยเลยนะครับอันนี้เป็นยูนิฟอร์มของร้านเองหรือว่ายังไงครับคุณป้าคุณพี่คนสวย
อ๋ออันนี้เป็น อ่า ทางสุขสยามเขา
สุขสยามเขาต้องบังคับไหมว่าอ่าแม่ค้าทุกคนต้องแต่งชุดแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับ
ใช่ อ่า เขาจะเป็นกฎของทาง ทางห้างเขาอะค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ ให้แต่งเหมือนกับเป็น อ่า ตลาดน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็แล้วแต่โซนใช่ไหมครับว่าโซนไหนเพราะว่าอย่างโซนนั้นก็จะเป็นโซนทางภาคใต้มีเรือกอและก็จะแต่งชุดเป็นเขาเรียกชุดอะไรนะชุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ชุดบาหยาใช่ไหมชุดชุดสไตล์อันนี้คือตลาดน้ำ
ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็น อ่า ชุดของภาคกลางค่ะ
อ๋อทำไมแม่ค้าตลาดน้ำสวยกว่าทุกภาคเลยอะครับ
<laughs>
อ๋อสอบถามหน่อยครับโอเคอะไรขายดีสุดครับ
อ่า ถ้าเป็น
เป็นสินค้า number one เลยคือแบบโอ้โฮแพ็กแทบไม่ทัน
ถ้าเป็น Number one เลย คือจะเป็น อ่า เยลลี่มะม่วง แล้วก็เป็นมะม่วงอบแห้ง
มะม่วงมาแรงมากนะ
ใช่ค่ะ
ขายดีกว่าทุเรียนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ทุเรียนนี่จะเป็น อ่า
โอ้โฮดูสิครับ
เป็น อ่า เขาเรียกว่า Number สอง ใช่ไหม
อ๋อโอเคอันดับอันดับสอง
Number two อาอันนั้น อา ใช่ ๆ
อันดับที่หนึ่งคือมะม่วง
อันดับที่ หนึ่ง ก็จะเป็นมะม่วง
โอ้โฮโอ๊ยอันนี้เป็นมะม่วงลูกอมใช่ไหมครับโทษที
อันนี้จะเป็นเยลลี่
เยลลี่
อันนี้จะเป็นลูกอม
แล้วประเทศอะไรที่นิยม
ถ้านิยม
ซื้อที่สุด
นิยมสุดก็คือจะเป็นประเทศ อ่า เกาหลี
เกาหลีเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่
หนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะจะมี
สำหรับสำหรับ
จะมีโปร
อ๋อห้า
ถ้าซื้อ ห้าฟรีหนึ่งก็รวมกันได้
ซื้อห้าทานหนึ่ง ผมถามหน่อยครับแพ็กหนึ่งร้อยบาทนี้ทั้งหมดกี่กรัมเนี่ยครับ
อันนี้ สองร้อย กรัมค่ะ
สองร้อยกรัม
ใช่ จะเป็น
ในความคิดถือว่าแพงไหมหนึ่งร้อยบาท
สองร้อย <chuckles> อันนี้เหรอคะ
เอาจริงๆ สำหรับคนไทย
มัน ถ้าสำหรับคนไทยก็แพงนะ
เนาะแต่ว่าถ้าสำหรับต่างชาติทุกทุกคนดูนะครับดู packaging นะครับแล้วก็ดูสินค้าดูน่าทานมากหนึ่งร้อยบาทสำหรับคนต่างชาติแล้วถือว่าไม่แพงเลยนะแล้วก็ที่ร้านก็มีโพรโมชันซื้อห้าแถมหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เขา ถ้าเป็น อ่า ประเทศ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ตัวนี้เขาจะเป็นอันดับหนึ่งเลย
มะขาม ประเทศอะไรครับ
ประเทศอะไรนะ
ฟิลิปปินส์
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ ฟิลิปปินส์
ใช่ เพราะว่าผม ฟิลิปปินส์เขาจะเรียก sampalok
ใช่ ๆ ค่ะเขาจะชอบมากเขาจะชอบแบรนด์นี้ใช่
ฟิลิปปินส์จะชอบมะขามคลุกใช่ครับแล้วแต่ประเทศ สไตล์ประเทศจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับครับ
ค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นพวกประเทศ อ่า เขาเรียกอะไรอะ อังกฤษ หรือว่าประเทศ อะไร เขาเรียก
ทางยุโรปเหรอครับ
ใช่ๆเขาจะชอบ
เขาชอบอะไรครับ อ๋อเป็นพวกมะม่วงหิมพานต์
ประเภทนี้
เป็นพวก อ่า อัลมอนด์นี่ครับแล้วก็เป็นสตรอเบอร์รี่แห้ง
ใช่
เงี้ย ฝากร้านได้นะครับ
<chuckles>
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
อันนี้จะเป็นร้าน อ่า อะไรอะ ร้านเรือบุปผา
อยู่ตรงตลาด โซนตลาดน้ำ Floating Market อันนี้เป็นส่วนของ ของร้านไอคอน ส ทางไอคอนสยามเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้เป็นของร้านข้างนอกมาจัดบูทใช่ไหมครับ
อา อันนี้ อันนี้เป็นร้านประจำค่ะ
ประจำ อ๋อคุณ
ใช่
คุณพี่เป็นเจ้าของร้านเลย
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนขาย <chuckles>
อ๋อ โอเค <chuckles> แต่ก็สามารถมาเลือกหาได้นะครับเนาะ โอเค มาช่วยอุดหนุนด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ขายดี ขายดีครับผม ครับผมครับ อ๋อ โอเค เพราะว่าแต่ละโซนมันก็จะมีทั้งภาคเหนือออกตกกลางใต้นะครับ แล้วก็ทางไอคอนสยามนี่เขาก็จะขอความร่วมมือให้กับ อ่า พ่อค้าแม่ค้าครับ แต่งชุดนะครับให้เข้า เข้ากับธีม ให้เข้ากับบรรยากาศของแต่ละภาคแต่ละโซนนะครับ อย่างเรามาตอนนี้เราคือมาที่ตลาดน้ำนะครับ แม่ค้าก็จะแต่งชุดไทยครับเนี่ย ชุดไทยสมัยเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยครับ วันนี้ขอเชิญ ช สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
ค่ะ ทานอะไรไหม
เปิดหน้า ปิดหน้าเลยไม่เห็นหน้าเลยว่าสวยหรือเปล่าครับ
<chuckles> ไม่สวย
ขอ ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมครับ <chuckles>
<laughs>
ขายดีไหมวันนี้ครับ วันแม่แห่งชาติขายดีเนาะ
ได้ค่ะ ได้เรื่อย ๆค่ะ
อืม โอ้ ถ้วยละ สี่สิบ บาท สอง อย่าง
ค่ะ
ไม่แพงครับ ดูน่ากินด้วย เดี๋ยวกลับมาครับ กลับมา อร่อยครับ อยู่คนเดียวเหรอครับ
ค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ
ต้องการคนช่วยไหมครับ วันนี้ผมว่าง
<laughs> นั่งตรงนี้เลยค่ะ
นั่งตรงนี้ <chuckles> เดี๋ยวช่วยเสิร์ฟ โอเค ขอให้ขายดี ๆ นะครับ ครับ โอเคครับ แม่ค้าน่ารักครับ แม่ค้าน่ารัก นี่ครับทุกคนนะครับ โอ้โฮ นึกว่าจะหมดนะครับ โซนนี้ก็มีนี่เห็นไหมครับ โซนนี้จะเป็นโซนภาคกลางนะครับ แต่งธีมชุดไทยนี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีบูธอีกภาคหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้โฮ สวรรค์ของนักกินจริงเลยครับ ก็ถ้าใครมีเวลาว่างอีกวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ นี่ครับทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินมากเลย
สวัสดีค่ะดูก่อนได้นะคะ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวน้ำดอกไม้หรือข้าวเหนียวอะไรครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงโชคอนันต์ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าน้ำดอกไม้น่าจะหมดแล้ว อันนี้คือชุด หนึ่งร้อย บาท ชุดเล็กใช่ไหมครับ อื้อฮือ ครับ แล้วชุดใหญ่คือชุดไหนครับ
จะเป็นมะม่วงหนึ่งลูกครึ่งค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว
ชุดเล็กนี่คือมะม่วงแค่ลูกเดียว ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นชุดใหญ่ก็จะเป็นพวกกล่องอะไร
มะม่วงลูกครึ่งค่ะ แล้วก็
ลูกครึ่งเลย
ค่ะ แล้วก็รวมกับข้าวเหนียวกล่องนี้เลยค่ะ
โอ้โฮ ครับ ถือว่าราคา พอทานได้นะสำหรับคนไทย หนึ่งร้อยสิบ บาท ไม่แพง ไม่แพง ช่วยกัน ช่วยกัน ขอให้ขายดีนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมก็ให้ดูบรรยากาศในวันหยุดนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ ใครไม่เคยมาที่ห้างไอคอนสยามนะครับ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ มาลงที่สถานีกรุงธนบุรี แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าสายโกไลน์นะครับ สายสีทองครับมาลงเชื่อมยังตัวสถาตัวห้างได้เลยครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ลงที่สถานี สะพานตากสินแล้วก็นั่งเรือนะครับ เป็นเรือข้ามฟากของไอคอนสยามครับ ก็จะมีบริการตลอดทุกๆสิบนาทีเลยนะครับอยู่ตรง ท่าเรือสาทรครับ ค่าโดยสารก็คนละสิบบาทเองครับทุกคน นี่ครับโอ้โห มีเครื่องเงินครับ มีสินค้าที่ ส่วนมากก็คือคน ต่างชาตินิยมเป็นพวก เครื่องหอมใช่ไหมครับ สินค้าจุกจิกนี่ครับ กำไลข้อมือต่างหูเครื่องเงินนี่ครับนี่ก็นี่ก็แล้วก็จะเป็นพวกน้ำมันมะพร้าวนี่ครับเครื่องนวดนี่ครับ โอ้ช้างนี่ก็สินค้าขายดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สอบถามหน่อยครับอะไรที่เป็นที่นิยมสำหรับต่างชาติครับขายดีที่สุด
ช้างค่ะ
อืมทำไมต้องเป็นช้างเนาะ
ก็
แล้วตุ๊กๆขายดีไหมครับ
ดูก็ได้พอได้
คันเล็กเท่าไหร่ครับเนี่ย
คันเล็กสองร้อยค่ะ
คันใหญ่เหรอครับ
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อโอเคก็น่ารักดีครับใช่
ค่ะ
ขอให้ขายดีๆครับ
ค่ะ
ครับ นี่ครับเครื่องเงินจิวเวลรี่นี่ก็เป็นที่นิยมนี่ฮะ ราคานะครับท่านผู้ชมตามที่ผมสัมผัสนะครับอย่างที่ผมสอบถามมานะครับอย่างตุ๊กๆครับอย่างข้างนอกนะครับอย่างข้างนอกที่เขาขายกันตัวเล็กๆตัวเล็กก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทตัวใหญ่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแต่ที่นี่ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงครับทุกคน ถ้าเราคนไทยนะครับแล้วถ้าเราถ้าเราอยากซื้อจริงๆแล้วก็สามารถเช็คราคาได้ครับแต่ถ้าเป็นต่างชาตินะครับเขาไม่ได้ซีเรียสเขาก็สามารถที่จะซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้โหสวยไหมครับทุกคนสวยมากมากเลย สุขสยามสุขรักโลกนี่ครับงานวัดนี่ฮะ นะครับ คนที่นี่มีร้าน อ่าให้เช่าแต่งชุดไทยด้วยครับนี่ครับโอ้โห ทุกคนคงทราบใช่ไหมว่าชุดไทยก็เป็นอีกอีกอ่า สิ่งหนึ่งที่ต่างชาตินิยมมานะครับนี่ครับเขาแต่งชุดไทยแล้วก็เดินเที่ยวนี่ครับก็พอดีครับเข้าธีมกับบรรยากาศของอ่างานวัดบ้านเราเลยครับเห็นไหมฮะ สวยด้วยครับ ร้านเช่าชุดไทย โอ้โอเค ราคานะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ต่อหนึ่งชุดนะฮะ เห็นไหมครับทุกคนสวยงามมากเลย ผมเพิ่งทราบนะครับว่าที่นี่มีอ่าร้านเช่าชุดไทยด้วยครับนี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมสูงนะครับ ภาพมุมสูงของอ่างานทีมงานวัดในศูนย์อาหารของห้างไอคอนสยามครับ ทุกคนว่าจะดูคึกคักแค่ไหน อันนี้คือ มุมมองจากชั้นสองนะครับนี่ครับ จะให้ดู สวยงามมากจริงๆเลยครับ ทุกคนสวยจริงๆอันนี้คือโซนภาคเหนืออ่าภาคใต้นะครับ แต่มีพวกเห็นไหมครับ เป็นว่าวนี่เห็นไหมครับ เป็นว่าวอ่าทางใต้แล้วก็จะมีเรือกอและนี่ฮะ เป็นโซนเป็นโซนไปนะครับนี่ฮะ ก็คนที่มาเที่ยวก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกทานอาหาร ตรงภาคไหนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ โอ้โห นวดไทย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือตอกเส้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คิดชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
เอ่อชั่วโมงละหกร้อยค่ะ
ชั่วโมงละหกร้อยบาท
ค่ะ เป็นของพระอาจารย์หาสีให้นะคะ
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณมากครับอ๋อเป็นการการตอกเส้นนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นคล้ายๆว่า ถ้าเกิดเราปวดหลังหรือว่าอย่างเงี้ยครับ มันมันพิเศษมากกว่านวดจุด เพราะว่าเขาจะใช้เป็นเป็นไม้ครับ เป็นไม้แล้วก็อ่า ตีไปยังจุดต่างๆของเราเนี่ยครับทำให้รู้สึกว่าเราผ่อนคลายแล้วก็สบายขึ้นครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับทุกคนจะให้ดูอันนี้คือในโซนของอีสานนะครับ ภาคอีสานนี่ครับ เข้ามาเห็นไหมครับ การตกแต่งก็จะเป็นในแนวแบบอีสานบ้านเราครับ ส้มตำนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไรครับ เป็นอ่าใยแมงมุมนี่ครับ เราก็จะเห็นตามงานวัดต่างๆ เวลามีงานนะครับนี่ฮะ โอ้โฮทุกคนอันนี้คือจากภาพมุมสูงนะครับ ให้ดูครับ โอ้โฮทุกคนให้ดูให้ดูครับเหมือนยังกับเราไม่ได้อยู่ในห้างนะครับ อันนี้คือห้างไอคอนสยามนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าอ่า ทาง marketing หรือว่าทางการตลาดของที่นี่เขา เขามีวิสัยทัศน์ที่ดีมากนะครับ เขาสามารถโปรโมตห้างเนี่ยครับ ให้คนเนี่ยครับมาเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ได้เยอะมากครับ ทั้งๆที่ราคาที่นี่ทุกอย่างไม่ได้ถูกเลยนะครับ ทุกคนราคาที่นี่ถือว่าแพงมาก แต่เขาก็สามารถที่จะดึงเม็ดเงินดึง อ่าเงินจากกระเป๋า นักท่องเที่ยวนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ได้เห็นไหมครับ ทุกร้านขายดีหมดครับ จริงๆจะบอกเลยว่าทุกร้านขายดีหมด เห็นแล้วก็แบบโอ้โฮบรรยากาศอย่างงี้นะครับ มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจมาก เพราะว่า จากโควิดนะครับ เราไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานมากนะครับ เราเปิดประเทศมาได้ครบหนึ่งปีพอดีก็ได้เห็นบรรยากาศอะไรทุกอย่างกลับมาเป็นเดิมๆจะบอกว่าเดิมก็ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันมันทวีคูณขึ้นนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวมันมาที่นี่เยอะเยอะเขามาเยอะจริงๆเลยครับนี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาเที่ยวงานวัดนะครับ <laughs> อ่าจริงๆไม่ใช่งานวัดจริงๆนะครับ เป็นทีมงานวัดที่ทางห้างไอคอนสยามเนี่ยเขาเขาจัดให้กับนักท่องเที่ยวครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ของบ้านเราจริงๆว่าบ้านเราเวลางานวัดนะครับ เราทำกันยังไงนะครับ ดูคึกคักไม่แพ้งานวัดจริงๆเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุด แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ